สวัสดีค่ะม่วนใจ๋ ชาแนลนะคะ วันนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเวียงยองค่ะ จังหวัดลำพูนจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเวียงยอง อันนี้คือเส้นไหนคะ
จ้าเวียงยองเส้น ฝั่งตรงกันข้ามกับวัดพระธาตุหริภุญชัยค่ะ
โอเคเข้ามาในซอยนะคะ
จ้า จากข้ามมาเลยค่ะ
อันนี้เครื่องเคียง
เครื่องเคียงค่ะ
ข้าวซอยข้าวซอย
ข้าวซอยจ้า
เส้นเล็ก
ได้เจ้า เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
อันนี้ภายในร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเวียงยอง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน้ำลำไย อันนี้ใช่ไหมคะลำไยอันนี้น้ำลำไยอันนี้ลำไยใช่ไหมคะ
เจ้า ย่างบาลำไยมาใส่
อ้าว
เดี๋ยวลำไยใส่ก่อนเจ้า อันนี้เลยค่ะ
ลำไยเลยเจ้า
เจ้า เนี่ยเจ้า อันนี้เจ้าขนมไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยนะคะเวียงยอง เวียงยองเจ้า อันนี้ซี่โครงหมู
เจ้า
นี่เส้นมาม่าเส้นมาม่า
ลวกไหมไม่ต้องลวกไหนๆ คุณก็อุ่นอย่างนี้ คุณเอาซุปของคุณเสร็จแล้วในเส้นใหญ่ป้าใส่ผักใส่อะไร เทลงไป โอเค เดี๋ยวเอาผักมา เส้นใหญ่กลับบ้านไม่เอาผักไม่ลวก ได้น้ำซุปเยอะหน่อย ได้เส้น
กินอะไรกันเจ้า
อะไรเจ้า
นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเวียงยองค่ะ ก็จะมีเนื้อลำไยนะคะ เป็นรสชาติก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าพิเศษคือจะอาจจะมีเนื้อลำไยลงไปผสม เราก็จะปรุงเอานะคะ ตามรสที่ชอบนะ เพราะว่ารสชาติเขาเราทำแบบรสกลางๆ ประชาชนทั่วไปกินได้ นักท่องเที่ยวอะไรที่จะมาเที่ยวจังหวัดลำพูนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปรุงรสเอาเปรี้ยวเผ็ดหวานนะคะ แล้วที่เด็ดของที่ร้านก็จะมีน้ำลำไย แต่ถ้าไม่กินก็น้ำผึ้งมะนาว กาแฟอะไรมีหมดค่ะ ตัวขึ้นชื่อคือเป็นน้ำลำไยของจังหวัดลำพูน อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนกันนะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ